กรี๊ดสนั่น ส่องรายชื่อ 15 อันดับแรกชายหนุ่มที่หน้าตาดีที่สุดในโลกปี 2022 ในแต่ละปีมักจะมีการจัดอันดับชายหนุ่มคนดังที่หน้าตาดีที่สุดในโลก และล่าสุดเว็บไซต์ออนไลน์ชื่อดังอย่าง WhoMWR ได้ทำการจัดอันดับ 15 หนุ่มหล่อที่สุดในโลก โดยได้รับการเลือกและโหวตจากบรรดาแฟนคลับทั่วมุมโลก โดยเว็บไซต์นี้ไม่เพียงเน้นเฉพาะคนดังฝั่งยุโรปเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงฝั่งเอเชียก็ติดอันดับหนุ่มหน้าหล่อที่สุดในโลกเช่นกัน และไม่พลิกโผอันดับหนึ่งตกเป็นของ V (BTS) ติดอันดับผู้ชายที่งดงามที่สุดในโลกเป็นครั้งที่สองในปี 2565 2. คริส เฮมเวิร์ธ 3. เจสัน เดโล 4. เฮนรี่ คาวิล 5. Jeon Jungkook 6. เสี่ยวจ้าน 7. ไป่ทาคน 8. เฟลิกซ์ เจลเบิร์ต 9. ทีโมธี ชาลาเมต์ 10. เจสัน โมโมอา 11. ลูเซียน ลาวิทคาว 12. ชอว์ แมนเดส 13. เดวิด แบ็คแฮม 14. ลีมินโฮ 15. ดีน สไนเดอร์